พัดลมอ่ะเออพัดลมพัดไว้ ปีกบัวบาน นี่แบบย่าปิดหูก็ได้เลย ปีกบัวบานนะปีกบัวบาน ปีกบัวบานแล้วก็ เกี้ยวเก้า เกี้ยวเก้าเกี้ยวเก้าเหมือนปีกบัวบานนั่นแหละแต่ขึ้นไปข้างบน เกี้ยวเก้า เกี้ยวเก้า เกี้ยวเก้าต่อไปเป็น ล้วงใต้ล้วงใต้เท้ายกแหลก พอว่าทำพอว่าเราเกี้ยวเก้าใช่ไหมจะต่อเนื่องกันตรงเกี้ยวเก้า เกี้ยวเก้าพอเราเกี้ยวพอมือขวาเราขึ้นไป ยกขาขวา มาปาดตรงข้างขวา อ่า ขาขวานะปาดข้างขวาออก เห็นไหม ปาดเนี่ยออก แล้วก็ทำอีกรอบนึง ยกขาซ้าย ปาดด้านซ้ายออกอ่า อันนี้นะ ใหม่นะ ปีกบัวบาน เกี้ยวเก้า แล้วอะไรต่อ อะไรนะ
ยกใต้ใต้ขาใต้ ล้วงใต้เท้ายกแหลก
ลวงใต้เท้ายกแหลกลวงใต้เท้ายกแหลกพอมือขวาขึ้นได้จังหวะปุ๊บยกขาซ้าย
ลวง ลวง
อ้าวไม่ยกขาขวาเหรอ
เอ้ยยกขาขวาโทษทียกขาขวา ปาด ให้มันอย่างนี้นะไม่ได้ให้อย่างนี้นะ ยกมาด้านหน้าอย่างนี้นะอ่ายกปึ๊ดปาดไปด้านซ้าย มาม้วนมาแล้วก็ยกด้านซ้ายปาด อ่า
ล้วงใต้ขายกแหลก
ล้วงใต้ขา
ลวงใต้เท้า
ล้วงใต้เท้า
ลวงเท้า ใต้เท้ายกแหลก
มัดแกะรอบ ลงวาง อ่ะ พอ พอเราเกี้ยวก้าวนะเกี้ยวก้าวปุ๊บขวายกปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็มา ปุ๊บ แล้วก็เอาขาลงก็เหมือนเกี้ยวก้าวนั่นแหละ อันนี้คืออะไร เมื่อกี้อะไรคำว่าอะไรแล้ว
บัวบาน
ไม่ใช่
มัดแกบล้อมลงวาง
ใช่ หมุนหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหันไปทางนู้นเลยค่ะบิดตัวไปเลยค่ะแล้วก็เอา แตะอ่าแตะกัน แตะกัน หันไปอีกค่ะหันไปอีกหมุนตัวไปอีกหมุนไปเรื่อยๆจนขาเรานิดเดียวอ่ะ แล้วก็ทำมาอีกทำกลับ ทำกลับ ลำตัวบิดไปเลย แล้วก็ตีค่ะตีเข้าด้วยกัน เดี๋ยวเอาอีกข้าง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไม่พี่เหลียวไปทางนู้น
มัดแกบรอบวงวาง อันนี้คือมัดแกบรอบวงวางนะรอบวงวาง มัดแกบล้อม
เสือเสืออะไร เสือ
เสือลาก
วงวาง
เสือละหาง
เสือลากหางเล่นลอก
อ่า
เสือ
ทีนี้ พอว่า
เพิ่มข้อห้า
อ่าอันนี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จนหมุนเลยนะหมุนไปเลยเนี่ยขาเรามันจะแบบอย่างนี้เลยแล้วก็ไป ท่องด้วยนะอันนี้อันนี้อะไร
มัดแกลบรอบวงลงวาง
ใช่ใช่เอาไปไปไปอีกข้างหนึ่งเป็นอีกข้างหนึ่ง อ่า แล้วก็ เสือ เสืออะไร
เสือลากหางเล่นลอก
เสือ ลากหางเล่นรอบคือปกติจะต้องทำแบบนี้นะแต่คงจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นทำแบบนี้แทน
จ้ะ
ให้อยู่แบบนี้ ให้มันต่อกัน
ดาบต่ออ่ะต่อ
อ่า ให้อยู่แบบนี้
จ้ะ
ข้อมือเราจะหักข้อมือขวาเราจะหัก หักข้อมือขวาไปข้างหลังอย่างนี้ แต่ดาบจะตรงนะลูกน้องแววอ่า ทีนี้ขาขวาอยู่ข้างหน้าแล้วเนาะ อ้าวอันนี้คืออะไร
เสือลากหางเล่นลอก
เสือลากหางเล่นรอบไป ตึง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 พอหันมาด้านนี้เสร็จแล้ว เปลี่ยนด้าน ย่ำขาซ้ายย่ำลงขาซ้ายเหยียบ ขาขวายกขึ้น ขาขวายกขึ้น วางลงตึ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 งกลับเข้ามาที่เดิม อ่าโอเค จำได้ไหม จำได้ไหม
ช้างงาต้อง อ่านอ่านว่าอะไรคะช้างงาต้อง
อาบิดบัวบานใหม่
ตกเต้
ช้างงาบาน
อะไร ออกเสียงไม่ถูก บิดบัวบาน เที่ยวเก้า
อ่าพูดด้วยนะคะถ้าถ้าไม่พูดเดี๋ยวจะจำไม่ได้
เที่ยวเก้า แล้วก็
เกี้ยวก้าว
อะไรนะ
ล้วงใต้เท้ายกแหลก
ล้วงเท้า
ปัดปัดปัดตรงนี้ดิ ปัดตรงนี้ ปัดตัว ใช่ปัด ล้วงใต้เท้ายกแหลก มัดแกบรอบวงวาง บิดตัวมาให้สุด อ่าแล้วก็แตะกัน ไม่หน้าเราไม่มาหน้าเราไม่มาพี่พัดพี่พัดพี่พัดต้องหมุนอย่างนี้ มุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วก็หมุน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 แล้วกลับที่เดิมแล้วไปแปะ
ปึ้ง
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ ตัวเอื้อมไป ไม่พี่พัดไปทางนี้ นี่เอาเอาปลายมานี่เอาปลายมาทิ่มลงตรงนี้นะ
เสือลากหางเล่นรอบต่อไปเสือลากหาง
เออทิ่มลง
แล้วก็เสือลากหางเล่นรอบ
อ่ะเสร็จแล้ว ปุ๊บพออย่างนี้ปุ๊บ
ขาหลังขาหลัง
เอา อ่ะพออย่างนี้ปุ๊บยก
ไม่ขาหลัง
ยก ดาบต่อกัน ยกดาบต่อกัน สวยแล้ว
เสือลากหางเล่นรอบ
อ่ะมาย่อมา
ตึงย่อย่อ
ย่อมาย่อมา
ย่อ
ย่อมา
ตึง
อ่า
ตึงตึงตึง
วางเท้าซ้าย วางเท้าซ้ายลง กลับด้านดาบ
ยกขวา จับด้านหนักยกขวา
ยกขวา วาง
วาง
เดิน ตึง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 อ่ะโอเค ต่อไป
เนี่ยช้างงาต้องอะไรคะ
ต่อไป ต้องกังเต็ก
ต้อง
ช้างงาบางเบิน
อ่านอ่านออกออกเสียง
ช้างงา ต้องตงเต็ก
อ่านไม่ออก
ผมเต้นที่ไหน
มันมันออกเสียงไม่ถูก
อ่านสิน้องแวว
ช้างงาบางเบินอะไร
อ่านว่า
ไหนตกเต็ก
ฮะข้อ
ท่านี้ท่านี้จะซับซ้อนหน่อยนะ
ช้างงาต้อง
ยก
ตง ตงเต๊ะช้างงาต้องตงเต๊ะอ่า
ช้างงาต้อง
ท่านี้จะซับซ้อนหน่อยนะ พอเรามาทางนี้ใช่ไหมพอเมื่อกี้เราว่าปุ๊บเรามานี่ คราวนี้ ไปทางนี้ ยกขึ้น ยกขาขวา เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่มาทางนี้ ปุ๊บเอาเอามือมือขวาพี่ย่ายกขาขวา วางลงปุ๊บ คราวนี้ขึ้นมา บิดมาเปลี่ยนเปลี่ยนมือ ขามือขวามาอยู่ใต้จักแร้ แล้วก็ไปจิ้มทางเดิมไปจิ้มที่เดิม หมุนตัวสิหมุนตัวมาหมุนตัวมาเลย แล้วจิ้มที่เดิมอย่างนี้ อ่า แล้วก็รู้สึกว่า เท้าแรก
เอาไม่เอาท่านี้ให้เคลียร์ก่อน ขอเคลียร์ท่านี้ก่อน
เห็นไหมมันก็มันไอ้นี่พอดีเลย นี่ไง มันก็ต่อกันพอดีเลยอ่ะ แล้วก็ กำแพงแหลกดิน กำแพงเพชรดินแหลก อ่ะกำแพงเพชรดินแหลกจะเป็นอย่างนี้ พอพอเรา พอเราอย่างนี้ใช่ไหมเรามาปุ๊บ เรามาปุ๊บยก ปึ้มอันนี้เราหันหลังให้คนดูใช่ไหมเสร็จแล้วเรายกขึ้นมา เปลี่ยนอันนี้ไว้ใต้จักแร้มือขวาใต้จักแร้หันมาที่เดิม หันไปที่เดิม ปึ้ง แล้วก็ เอามือมาอย่างนี้ก่อนกอดกันแล้วก็ อ่า อันนี้ กำแพงเพชรดินแหลกนะโอเค ฟ้าแลบกว่าทันหัน พอกำแพงเพชรดินแหลกใช่ไหม เมื่อกี้ที่นั่งอยู่ปุ๊บ มาอันนี้เลย พอเมื่อกี้เราทำอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ พอเราตอกปุ๊บ เรายังนั่งอยู่นะ เอามือมาเก็บ ฟันไป แล้วเราลุกขึ้น พร้อมกับเอามือมา ฟ้าแลบกับทันหัน เรายังเราเราไม่เห็นที่ฟ้ามันแลบอะเราไม่เห็นแล้วก็ตึงตึงอันเนี้ยเดินรอบหนึ่งโอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาย้ำย้ำตรงนี้มา ย้ำตรงนี้ ปุ๊บมา ซ้ายเอ้ยมือขวายกขายกปุ๊บ ตอก ลุกขึ้นชูขึ้น เปลี่ยน มาตอก ปุ๊บ แล้วก็เอาขึ้นมากอดอก ฟัน ฟันแล้วยืน แล้วก็ป้องหน้าตัวเอง พร้อมเดินซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา เอาแค่นี้ก่อน พักกันเดี๋ยวยังไม่พอ
ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวขอถ่ายท่าไอ้นี่หน่อยได้ไหม ไอ้ไอ้งาช้างต้องเนี่ยหกเจ็ด
ใช่